ยังไง
เดี๋ยวกู อุ้ยเชี่ยมันเปิดห้องหน้าต่างนี้ใครเปิดวะไอ้สัตว์อย่าลงเลยลงเลยพวกมึง ลงเลยมันสนใจกูอยู่มันสนใจกูอยู่
ไม่มีแล้วดิ
ตายโอ้โหบางเกือบตายว่ะมึง
สวย
เฮ้ยโอ้ลืมดู
เฮ้ย อะไรอะ
แคปคานมีแคปคานนะเพื่อนเพิ่งเห็นเหมือนกัน
ต้นระวังโดนกู
เฮ้ยกูโดนอะไรอ่ะ
โอ้ยบัณฑิตเฮ้ยกูเดินติดที่อะไรวะคอมเพรสเซอร์แอร์ไอ้สัตว์
เฮ้ยรถไข่
ไอ้บัณฑิตโล
เฮ้ยตายไอ้เหี้ยมันเจาะข้างหลังมา
ไอ้เชี่ย
น้องแฮด
มึงช่วยยิงเลยดิช่วยดิยิงดิ
เฮ้ยโอ้โหไม่ ไม่ไปนี่อัดเลยมันไปนี่แล้วกูโลดิ
Op four last operator standing.
บัณฑิตโล บัณฑิต โลบัณฑิตโล วิลลี่โล วิลลี่โล ชื่อต้นไอ้สัตว์
เฮ้ย ไม่ตายได้ไงวะ
โอเต้
ต้น
แคสเซิลฟิลล่า
ป่วยอะไรวะเนี่ย
Friendly last operator standing.
ไอ้เหี้ย
มีแต่คนโลไอ้ดิโลสองตัวเลยมั้งขวาขวา
แคสเซิลฟิลล่า
ตายตัว
สวย ตัวท้าย
Four last operator standing.
ตัวท้ายซ้ายมือ มาด
ไม่ไง
สวย
Op four neutralized.
ิบุกอู้บุกอู้บุกอู้ไอ้เหี้ย
แล้วทำไมไม่ออกไปช่วยเพื่อนยิงวะเหี้ย
แม่ง
ติ่มไง
A bomb must be located and defused. The defuser has been recovered. You have dropped the defuser. You located a bomb. The defuser has been secured.
Drone is activated.
Four last stop standing.
มาแล้วกันนะ
Op four eliminated.
มีสายฟ้าว่ะ
บันไดตัวหนึ่งพี่ โอ้โหเกือบแตกนะครับเลยวิ่งมา ไอ้นี่มันตายปะน่ะ
โอ้
Four last operator standing.
สายนู้นสายนู้นสาย นู้นเลย
You have dropped the defuser.
ไอ้ฟิวอยู่ตรงโอเค
สวย
Op four eliminated.
เจอกูหลอกอะดิตะเกีย
Friendly successful.
เอ๊ะ
ดีนะกูเอาโอลิกได้เมื่อกี้
เออ
เหี้ยมันรู้ได้ไงวะ
Last operator standing.
วัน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 
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
Wow, bro, nice one, bro, nice one.
มีโล่
มี Warden นะ
ห้าสิบวินะ
แคทแคทโฮอยู่หน้าถ้ำอ่ะที่มี
เออ
defuse อ่ะ
โอเคเห็นโล่แล้ว
มึงอ้อมหลังไปยิงมันอ่ะ
ไอ้บางประตูประตูขวาไม่ได้เปิด
เพราะว่า เวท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 โอเคเวทโอเค
วิ่งได้วิ่งได้
แค่ Warden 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 แค่ฟูแค่ฟู แคทอยู่หน้าถ้ำเลยบัง โอ้โห
โอ้โหไม่ได้ดิ
โอ้ย สวย ถ้ำถ้ำถ้ำสองตัวเลย Warden กับไอ้นั่น
Tunnel.
บัง
บัง
One tunnel.
กูต้องขึ้นไปเหรอ
ไอ้ที่ถ้ำเออโอเคโอเค
ไม่ มันมันไอ้นี่ดิ
มึงเออมึงมา
ไม่ทันแล้วว่ะ
เลย
โอ้โหกูตายว่ะกูโลจัด
ไม่บัง ระวัง Warden เอาสวยไอ้ควาย
เอ้า
เอง
Op four neutralized. Mission successful.
เหี้ยไอ้ควาย ไอ้เหี้ย Warden ยิงมั่วไอ้สัตว์กะสักแต่จะซ้ายคลิกซ้ายอย่างเดียว
ปั๊มก่อนนะเดี๋ยวกูรอรับให้ มันมันมันตามอะ
ตามตามมันต้องเข้าวงอะ
ไม่
มันอาจจะวิ่งไปเอ้ยไอ้บางกลับมาไอ้เช้งกลับมาหน่อย
อยู่ตรงเครื่องอะ
อยู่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 ขอบวงรับมันดีกว่า
กูไม่ได้ยินที่อะไรเลยว่ะที่รถอะไรมันดังเกิน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยหลังหลังรถเนี่ยหลังรถเนี่ย cover ได้อยู่ เดี๋ยวหลังวะ
On my ping.
ไม่น่าจะมา
อ้อมผมว่ามันอ้อมป่าวะ
Fifteen seconds left.
มันอ้อมไปไหนแล้วนะ
อะไรเหี้ย
ถ้าอ้อมก็แสบอยู่แล้วนะ
เออวิ่งอ้อม
ไปยันนู่นเลยนะอ้อมตรง นู้นเลยนะ
Ten seconds left.
เฮ้ยใครใคร
Op four, last operator standing.
แต่มันยังยิงอยู่ เลย
ไอ้ที่ defuse อยู่ข้างหลังห้องเย็น
One friendly remaining.
แต่มันยิงอยู่เลยนะ
อ๋อแสดงว่ายังอยู่ นิวคาสเซิลนิวคาสเซิล ที่ไหนไม่รู้
เฮ้ยมันมันซัดกันว่ะในข้างในเลยว่ะ
โดนเข้าไปโดนเข้าไป
รอ
เฮ้ยอย่าออก
โดนเข้าไป
ลองนี่แหละ
ไปอย่าออกไปกูว่าอย่าออกไป
ไม่ออกไม่ออก
Op four eliminated.
ได้ ห้อยเหรอ
อืม
ไอ้เหี้ย ไอ้เสี่ยมจะมาแฝงได้ยังอ่ะ
มีเอ่ออยู่เพดานตัวนึง
One Op four remaining. Op four eliminated.
หลังมึงกูช่วย
โคตรโอละเวงอะกูอะ
สวยว่ะ ไอ้บ้า
โทษโทษไอ้บางกูยิงหลังมึงเต็มๆเลย
ไอ้เหี้ยนี่แล้ว
เอ็มบอกให้หน่อย
กูตายได้ไง
เอ็มบอกให้หน่อย
ไอ้ยี่นี่ยิงหลังกู
Mission successful.
อยู่สายเก่า
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ปิงสามปิงสาม
ไอ้บังเอาให้ได้นะสายเก่า ไปตอนนี้กูขอแพนก่อน
มันอยู่ไหน
ไอ้ยี่ครบเลยนะ
โอ้โอ้กูครบอยู่
สวยดิกูแพนกูแพน
โอ้โหไม่ตายเหี้ยทอนอืม
Bomb defusion initiated.
เหี้ยมันแม่นจังวะ
Protect the defuser.
บันไดแดงทอนอ่ะต่อตายไปแล้ว
โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยกูหลงทางเลยแลนดิ้งแลนดิ้ง
Op four last stop.
โอ้สวย กูแพ้ทางแม่งจัดเลยวะเหี้ยทอน
กีล่าอยู่ สวยดิ
สวย
Op four.
เรื่องมันฟาร์มช้าจังวะ
You located a bomb.
ได้ตอนนี้ บ้านขวาดูยังดูได้
One Op four remaining.
มันจะผ่านต่อเรา
Op four neutralized.
Ahí. Slash. One four.
เกือบตายพี่ นี่ไงยิตเลด
โอ้ย กูซองส้นตีนอะไรวะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูเช็คแล้วนะ ตายหนึ่งโอ้เหี้ยตายนู้นตายนู้นสวย
โอ้ยไอ้เหี้ยต้นโดนอีกแล้ว
โอ้ยลงแทบตายเลย
ยิงบูนให้ไอ้เหี้ยต้นดิ แพนแพนได้เนี่ย
เฮ้ยหลัง
โอ้ย
ชิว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 
Four last operator.
หายใจเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
โอ้วอลอยู่ระเบียงนี่ สวยว่ะ
Four last stop standing.
สวยว่ะ
แผ่นนะ เฮ้ยหรือแดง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 พี่ถึงปืนแดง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 
เลสเตอร์เลสเตอร์เลสเตอร์
Bomb defusion.
จะปีนไปไหนวะมันเห็นหรือไงที่มันปีน
เฮ้ยโอ้โหเฮียพี่แถวรถเทรดพีเตอร์
ว้าว
สาวสวย
Op four eliminated.
ไอ้เหี้ยโอซาไปไหนเนี่ย
Friendly.
ครับ
The defuser is no longer in your
Yeah,
เว้นดีเว้นดี
One in C C. One in C C, Sophia. One behind you. Inside C C, inside C C.
Here on ping, in, on ping, on rotate, ninety rotate.
One my ninety rotate. Last one my ninety
Where, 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 where?
ninety rotate.
เฮ้ยเฮียแรม หายเลยพี่ ไอ้แคทไอ้แคท
เปิด line of sight เลยละกันเดี๋ยวกูรับผิดชอบเอง
เฮียแรมไอ้สัส
อันนี้เฉยเขาเรียกว่า
ฮอเวย์อะ
นู่นนู่นนู่นที่ที่ซ้ายมือซ้ายมือ
ซ้ายกูอะ
เออเนี่ยอยู่ตรงนั้นอ่ะปีห้าดูหน่อยไกลๆอ่ะไกลๆอีกนู่นอีกตัวนึงตัวท้าย
สวยแต่แชทกูเอาไปสาม
Successful.